Done yet. Like fucking a flight attendant. <laughs> I don't party, but I heard Cardi there, so fuck it, I might attend it. Gotta kick back sometimes and wonder how life would have been if I never did take them risks and would have I prospered. Floating.
เราเอารถมาโชว์เนาะคันนี้เปิดตัวใหม่คันที่ห้านะครับเรียกว่าโมนาลิซ่าก็ต้องสวยหน่อยเราก็เลยแวะมาที่นี่ครับก่อนที่จะเราจะต้องไปรับเจยังมีเวลาเพราะเจขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ทางอยู่ที่ปิดอะก็เลยมีเวลา
ใช่ ครับ มันอะไรจะขนาดนั้น <laughs> คือคุณยกทุกนาทีเลยเหรอครับคุณเบียร์คุณเอ
ทุกนาที ทุกนาทีใช้ทุกนาทีคุ้มค่าเราก็เลยมาที่นี่นะครับพอดีเนี่ยเราขับมาเราเราเช็คละตัวแทน
สุดยอด ครับ
3M เนี่ยคือที่นี่
อืม ครับ
ฟิล์ม 3M เนี่ยต้องระวังถ้าเกิดว่าถ้าจะเอาฟิล์มของแท้ต้องได้รับแบบมาตรฐานจาก
อืม
3M เท่านั้น
ใช่ที่ผ่านจากบริษัท
เช็ค โอเคเช็คได้จากเว็บนี้นะครับแล้วก็คราวนี้มาเคลือบเซรามิกด้วยที่เนี่ยเขาก็จะมีติดฟิล์มเนาะฟิล์มกันรอยก็มีฟิล์มกรองแสงก็มี
นะ
3M ก็ coating ได้แล้วก็มีฟิล์มซึ่งเราก็ใส่ติดฟิล์มกรองแสงอยู่แล้วคันนี้
ครับ ครับซึ่งตอนนี้เหมือนกับว่ากระแสมันมานะครับเหมือนกับแต่งรถแบบเป็นแนวแบบแต่งสำนักแล้วมันจะมีสติกเกอร์อย่างเงี้ยการติดฟิล์มกันรอยหรือว่าเสื้อเคลือบเซรามิกเนี่ย
นะครับ ใช่ ใช่ ใช่
มัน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 
มันมันจำเป็นมาก
ใช่
แล้วก็ฟิล์มเนี่ยปกติเนี่ยข้างในภายในสวยเนาะฟิล์มเนี่ยเราก็ใช้ฟิล์มกรองแสงที่แบบใสได้ ultra clear
ครับ อ่า
อ่าประมาณนั้นนะครับ
แต่นอกจากถ้าเกิดบางคนไม่อยากได้ใสก็มีอีกหลายรุ่นมีเขาเรียกหลายเกรดหลายเปอร์เซ็นต์ให้เลือกสรรนะครับ
อืมอืม ก็มาเลือกเอาใครมีความลับเยอะก็ติดมืดๆไปฟิล์มมันมีรุ่นไหนบ้างพี่เติ้ล
โอ้โหตอนนี้คือมีให้เลือกหลากหลายมากมายหลายรุ่นมากนะครับทั้ง Crystalline Ceramic Prestige นะครับ Ceramic Ultra Clear นะครับหรือว่า
ครับ
Ceramic Absolute ครับก็คือแต่ละอันก็จะมีเขาเรียกความใสความเข้มแตกต่างกันใช่
แตกต่างกันไปก็เลือกได้นะครับมาปรึกษาได้มาปรึกษาได้นะครับแล้วก็ผมว่ารถนะพูดเสมอช่องนี้เป็นช่องที่แบบว่ารักรถมากขับตลอด
เลือกได้เลย ครับ ใช่ครับ
รถใช้งานนะครับเราก็เลยบอกว่าเลือกสิ่งดีๆให้กับรถซะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเชิญคุณคุณเคนนะครับเป็นเป็นเจ้าของร้านนะครับมาเชิญครับเชิญครับแนะนำหน่อยครับว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนครับ
อ่า ครับผมเชิญครับ อ่า
อ๋อร้านนี้อยู่ตรงแถวอ่าสะพานใกล้ๆสะพานพระห้าเส้นมหิดลขาออกเมือง
โอเค
เส้นไปถนนขาออกใกล้ๆสนามบิน
ใช่ครับผมก็
เดี๋ยวผมจะไปรับภรรยาสนามบินพอดี
ครับ ชื่อร้านอะไรครับชื่อร้าน
ชื่อร้านแอร์พอร์ตฟิล์มครับ
คือสมมติว่าถ้าเกิดอย่างพวกผมเป็นคนมาจากเอ่อจังหวัดอื่นเนี่ยเรา Google Map เจอเลยไหม
Google Map เจอเลยมาได้ง่ายๆเลยเป็นเส้นหลักของเลย
Airport
แอร์พอร์ตฟิล์ม
Airport Film ง่ายๆเลย
Airport ก็คือชัดๆเลย Airport Film
ครับ
คือใครจะขึ้นเครื่องบินมีเวลาหรือว่าหรือว่าเพิ่งลงเครื่องมาอะไรมาก็แวะมาทำได้นะครับหรือคนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงแวะมาที่ได้เพราะที่นี่มีระดับมาตรฐานสูงสุดในเชียงใหม่เรื่อง
ครับ อืม
3M เลยนะ
ใช่ถ้าฟิล์ม 3M เนี่ยแล้วในเชียงใหม่เนี่ยก็คือที่เนี่ยคือแน่นอน
โนหนึ่ง
ระดับเบอร์หนึ่งโนหนึ่ง
โนหนึ่งนะครับ แจ๋วมากก็เดี๋ยวเราฝากช่องทางติดต่อมาให้ตรงนี้นะครับขึ้นไว้ให้นะครับก็โทรมาเช็คก่อนเช็คคิวก่อนได้นะครับ
ครับสุดยอด
Times and wonder how life would have been if I never did take them risks and would have I prospered. Floating and I won't go under. Been out of town for a month. Absence made the love grow fonder. U K rapper, U K drill, gotta mention my name if you talk about the genre. Alright.